มันจะต่อเอา
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
ต่อต่อ
คนบ้าเห็ด ชาแนล นะคะ แล้วก็มาถึงหน้างานแล้ว เอาเมื่อกี้ฝนตกที่นี่แดดออก
อืม
โอ้ย
ต่อ
ตามสูตรเลยเด้อฝนตกเลยออก ตามตรงเรียเลย ตามตำรา
มาลิดมาจะแผ่นเด้อ
เดี๋ยว
ไหนก็เซิร์ฟด้วยเด้อ ไอ้ไอ้เชื่อมตากตัวไหนนะ
ปวด
เออ
ไหนเชื่อมตากตัวไหนห้องไหน
ลวก
เชื่อมตากตัวติดมุมไหนจะเตียวพึ่งได้เชื่อม ชีวิตนะ
เออแล้ว
บอกความมันยิงเออ
บ่ปั้นบ่ปั้น
อย่างไรก็มาเรียก พอมันเป็นนัดบืน ต้องเชื่อมไปเลย ตากเสียดนี้นะจบนะ ไม่ไหนไปเสียดประเภทเลยกลับนะ
แม่งเคมเมื่อกี้นี่
เดินเลย
แม่มันไหนเด้งเคมมัน
เยอะกัน
มาเอียนดิไอ้ตะกามียาให้ดอกมีอาหารมียานะ
มาถึงก็จะลุยกันเลย ลุยเลย นี่ก็จะตัดเหล็กเสริมในส่วนที่มันเป็นรอยต่อของแผ่น เพราะมันจะไม่แนบสนิทนะท่านถ้าเราไม่เชื่อมเหล็กเสริมแล้วก็ยิงน็อตนะ เออเหมือนในกรณีตัวนี้ นะ นี่
ตัวก็อีเพื่อนไอ้ไปตักอะไรกี้
นะ
บ่ปั้นน็อตเนาะ
ตรงนี้ นี่มันจะไม่แนบสนิทเห็นไหม
คือเนาะปั้นบืนบาโต
มันจะไม่มีที่ยิงน็อต
โตตัวไหนไหมล่ะ
เราต้องเสริมเหล็กเข้าไปเพื่อยิงน็อตให้มันสนิท
ปั้นบืนในในเด้โตต่อพุ่นดิ
โอเคครับผม ฝากไว้ที่นี้ทุกท่านสวัสดีครับ ไปไปยิงไม้ฟ้า
เตรียมความพร้อมนะคะเนาะ
โอ้ใบกาเกมีที่บอกว่า
นี่นะก็ดีเลย ตึงกระเป๋าตึงรถ
ไปยังกระเป๋ามากันนะ
เฮ้ย
เตรียมความพร้อมก่อนที่จะลุยงาน ทำโน่นทำนี่ก่อนตัดเหล็ก นายก็นายเฮียเจ้าแม่ชดา แต่ตัวอีตองลืมเรื่องเฮียเฮีย
ได้ตรงนี้เนี่ย
นี่เดียว
เนี่ย
ตัว เน้น ตรงหัวคือว่าดื่มให้ดิ คือว่าเมื่อตรงนี้
มามาดึงมาเฮ้ย ก็เฮิมเจอ มีมือจับตัวเนาะ ตัวไหนเนาะ ขวดโลดบักขวดโลด